โอ้ผมมากินเหล้าสูบยามามาผมมันสูบหมาให้นะ
ก็เหรอ
ครับผมพออยากถ่ายรูปแล้วครับเด้อ
ได้เลยครับไปด้วยครับไปด้วยเพราะว่า
ครับผม ครับผม
ศาสนาละ
อ๋อเอาเลยเอาเลยเอาเลย
รถแดงน้อง
ครับครับครับ ใช่ครับ
ไป
สิสิตรวจบ่
บ่ตรวจบ่ตรวจไป เสียไปเลยนะ
โอ้ ครับครับผม
เออ
พอเดี๋ยวผมขอถ่ายหน่อยครับอันตากินไก่ครับนี่แล้วครับด่านด่านในหมู่บ้านครับผม ผมมาผมมากินเหล้าสูบยาครับผมแม่นแม่นว่าผมเรียนยาครับนี่ครับผมก็ดีอยู่ ขออยากถ่ายรูปครับผม ให้ปลายิงไก่เบิ่งหน่อยครับ อันนี้มันด้านมั้ครับเขาเอิ้นว่าด้านมอนอนี่ผมกับอยากเอื้อนครับ นี่ครับ นี่ครับ ในหมู่บ้านเลยครับนี่ในหมู่บ้านเลย นี่ครับ เขาว่าด้านตรวจผมกับหมู่จะเอื้อนนะครับเด้อคนว่าด้านตรวจครับ ให้ปลายิงไก่เบิ่งเลยนะครับเด้อครับนี่ ครับผม ปลายิงไก่เบิ่งไฟกันครับ ผู้ควบคุมด่านมีมานอนนี่
นี่ครับนี่ครับ
มีอยู่บ่
นั่นครับ
ครับครับ นี่ครับคนว่าด้านด้านตรวจ จุดตรวจผมมีครับซื้อป้ายผู้ควบคุมยังกับผมมีนะครับคิดหมดเลยครับเบอร์โทรกับผมมีครับผม
อำนาจคุมบัญชา
ครับผม
อยู่แล้ว
ครับครับ อันนี้ครับใส่อำนาจใส่คมคู่ครับคมคู่ครับ
ไม่ได้ข่มขู่ครับ
คมคู่ครับ
อันนี้เป็นของของชุมชนหมู่บ้าน
อ๋อครับผมเออเอาดีครับเอาดีครับ
ยาเสพติดของหมู่บ้านนะครับ
ครับ เอาโจดาบเจ้าคืออีกครับผมเด้ โอ้เบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้ผมว่าสูบยาจะมากินเหล้าครับผมตัวเดียวบ้างครับ
ผมไอ้ของน้อง
เจ้าตัวเดียวผมเหรอ
ครับครับ
เออ เออครับครับครับผมผมเด็กไปยิงไก่ครับผม
ครับครับครับอันนี้เป็นด่านชุมชน
ครับผม เจ้ากล้าว่าเขากล้องเมื่อเขาไปยิงไก่เนาะ
แค่ตรวจชุมชน
อ่าครับผมขอบคุณครับ